สวัสดีครับ สวัสดีนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งทุกคนนะครับ ยินดีนักเรียนทุกคนนะครับ ต้อนรับเข้าสู่ วิชาสุขศึกษา นะครับ สัปดาห์นี้เราก็มาต่อในหน่วยการเรียนรู้นะครับที่สามเนาะก็คือ ในหน่วยการเรียนรู้ที่สามคือวัยรุ่นและการพัฒนาการทางเพศนั่นเองนะครับ อ่ะนะครับ สัปดาห์นี้เราจะมา หัวข้อที่สองนะครับในหน่วยที่สามก็คือการเปลี่ยนแปลงทางจิตใจและอารมณ์ของวัยรุ่นนะครับ เรามาดูว่า วัยรุ่นเนี่ยพอ ก้าวสู่เข้าสู่วัยรุ่นเนี่ยมันมี การเปลี่ยนแปลงทางจิตใจทางอารมณ์ยังไงบ้างนะ เรามาดูการเปลี่ยนแปลงทางจิตใจของอารมณ์ กันบ้างนะครับ ในในในทางการเปลี่ยนแปลงจิตใจอารมณ์ของวัยรุ่นเนี่ย มีผลสืบเนื่องมาจากการเปลี่ยนแปลงของฮอร์โมนนะครับ ในร่างกายไปกระตุ้นเนาะแต่จะมองเห็นได้ยากกว่าการเปลี่ยนแปลงทางร่างกายเพราะต้องใช้การสังเกตดูถึงความรู้สึกมีการแสดงออกทางอารมณ์ถ่ายทอดออกมาเป็นสำคัญว่ามีการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างเอ่ออย่างเช่นหนึ่ง มี ความเชื่อมั่น ค่าค่านิยมจิตคติที่เป็นของตนเองนะฮะ อยากได้สิ่งใดหรือทำอะไรจะต้องได้หรือทำได้ทันทีนะครับ มองเห็นคุณค่าในตนเองก็คือมีความมั่นใจในตัวเองสูงมีความนับถือตัวเองมากชอบแสวงหารู้จักคาดการณ์ถึงบทบาทของตัวเองในอนาคตนะครับเช่น การตัดสินใจเรื่องการเรียนอาชีพที่ฝันนะครับ สี่อยากรู้อยากลอง นะฮะห้าใช้อารมณ์ที่อยู่เหนือเหตุผลนะครับ เวลารักก็รักมาก เวลาโกรธก็โกรธมากจนบางครั้งมันทำอะไรลงไปโดยขาดสติ ขาดความยั้งคิด ขาดการไตร่ตรองก่อให้เกิดความสับสนในความรู้สึกของตัวเองนั่นเองนะครับ ส่วนข้อหกก็คือมีความสนใจตัวเองมากขึ้น รักสวยรักงามนะครับในในส่วนของเพศหญิง ทั้งรูปร่างหน้าตาทรงผมปรับปรุงบุคลิกของตัวเองให้ดูดีสะดุดตาและให้เป็นที่ยอมรับนะครับ เจ็ดก็คือชอบความอิสระไม่ชอบให้ใครมาบังคับเพื่อปฏิบัติตามหรือมีกฎระเบียบมากจนเกินไป ข้อเก้าก็คือ มีความต้องการทางเพศความรัก นะครับมีการยอมรับจากกลุ่มเพื่อนเพศเดียวกันและเพื่อนต่างเพศนะครับ แล้วก็เริ่มมีความต้องการทางเพศที่เพิ่มมากขึ้นนั่นเองเนาะนะฮะ ทีนี้ เรามาดูการยอมรับและการปรับตัวต่อการเปลี่ยนแปลงทางจิตใจและอารมณ์ของวัยรุ่นกันบ้างนะครับ ในวัยรุ่นเนี่ยจะเป็นวัยที่มีความเปลี่ยนแปลงทางจิตใจและอารมณ์อย่างรวดเร็ว มีการยอมรับและปรับตัวต่อการเปลี่ยนแปลงทางจิตใจและอารมณ์ของตนเอง ทำให้มีสุขภาพจิตที่ดีได้ ควรปฏิบัติอย่างนี้ก็คือต้องยอมรับสภาพความเป็นจริงของตนเองว่า เรารู้จักการปล่อยวางในเรื่องเรื่องบางเรื่องไหม ซึ่งจะเป็นทางที่ช่วยลดความวิตกกังวลให้กับตัวเองได้น้อยลงนะครับ สอง พยายามสร้างความเชื่อมั่นให้กับตัวเองหรือเปล่า กล้าที่จะเผชิญหน้ากับปัญหาไหม และพร้อมที่จะแก้ปัญหาต่างๆหรือไม่ นะครับ สามเนี่ย รู้จักปรับตัวให้สามารถเข้ากับผู้อื่นได้ไหม โดยมีมนุษยสัมพันธ์ที่ดีกับผู้อื่น เพื่อการอยู่ร่วมกันในสังคมได้อย่างปกติสุขหรือเปล่า นะครับ ข้อสี่ ทำจิตใจให้ร่าเริงแจ่มใสอยู่เสมอนะครับ พยายามมองโลกความเป็นจริง คิดให้ดี และทำให้ดี ไม่จริงจังกับทุกสิ่งที่มากเกินไป ควรจะรู้จักทำกิจกรรมเพื่อผ่อนคลายอารมณ์นะครับ เช่น การเล่นกีฬาอ่านหนังสือ ทำงานอดิเรก รวมทั้งพยายามควบคุมจิตใจของตัวเองไม่ให้หมกมุ่นอยู่กับเรื่องไร้สาระจนมากเกินไปนะครับ ส่วนข้อห้าเนี่ย มีวุฒิภาวะทางอารมณ์ที่ดี นะครับ สามารถควบคุมอารมณ์ของตัวเองได้ ถึงการยอมรับและการเข้าใจในอารมณ์ของผู้อื่นได้ รู้จักที่จะระบายอารมณ์ของออกในทางที่ถูกต้อง ซึ่งเมื่อเกิดความขัดแย้งในจิตใจก็ควรจะพูดคุยปรึกษา คนที่เราไว้ใจ เพื่อให้มี เพื่อให้มี เพื่อให้เกิดความ เพื่อไม่ให้เกิดความเครียดจนมากเกินไป เพราะทำให้สุขภาพจิตของเราเสียนะครับ หกเนี่ย ฝึกทำจิตให้สงบ มีสมาธินะครับ ไม่คิดฟุ้งซ่าน โดยจิตใจที่สงบและมีสมาธิจะช่วยทำให้เป็นคนที่มีเหตุผล พร้อมที่จะแก้ปัญหาต่างๆได้นะครับ และข้อสุดท้ายก็คือข้อเจ็ด หลีกเลี่ยงกันจากสิ่งที่ไม่ดีทั้งหลายที่มีผลต่อจิตใจ นะครับ ต่ออารมณ์ของเรา เช่น ไปคบคนไม่ดี คบคนพาล ไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดนะครับ ทุกอย่างนี้ทั้งการพนันอะไรก็แล้วแต่นะฮะ เนาะ อ่ะ นะครับ ครับ ข้อมูลในเนื้อหา การเปลี่ยนแปลงทางด้านร่างกายและอารมณ์ก็จะประมาณนี้นะครับเนาะ อ่า ก็สำหรับวันนี้ เนื้อหาก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ก็ไม่มีชิ้นงานหรือไม่มีภาระงานไม่มีการบ้านให้เรียนต้องทำนะครับ ก็เดี๋ยวยังไงแล้วให้เรียน เตรียมตัวให้พร้อมในสัปดาห์หน้านะครับ แล้วเรากลับมาเจอกันกลับมาพบกันใหม่ ในคาบสุขศึกษาในสัปดาห์หน้านะครับ สวัสดีครับ